วันนี้เราจะพาไปเพลิดเพลินกับการล่องเรือสุดหรูไปรอบๆอ่าวแล้วก็ชื่นชมความงามของน้ำตกภูมิประเทศสุดมหัศจรรย์เทือกเขาแอลป์ทางตอนใต้ป่าฝนและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติกันค่ะที่ Milford Sound สำหรับใครที่มา Milford Sound นะคะลานจอดรถจะอยู่ด้านหน้านะคะเมื่อจอดรถเสร็จแล้วเราก็จะต้องทำการไปจ่ายค่าจอดรถก่อนนะคะการล่องเรือนี้นะคะก็ใช้เวลาราวๆ4ชั่วโมงค่ะจากนั้นเราก็จะเดินเข้ามาด้านในนะคะซึ่งพอเดินเข้ามาด้านในก็จะเป็นจุดที่เราไปแลกตั๋วเพื่อเปลี่ยนเป็นตั๋วเรือนะคะที่เราจองมาทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปเปลี่ยนตั๋วแล้วก็เดินมาขึ้นเรือตรงนี้ค่ะ บริเวณด้านในเรือนะคะจะมีอยู่2ชั้นค่ะด้านล่างนะคะก็จะมีคาเฟ่มีเครื่องดื่มบริการนะคะส่วนด้านบนเป็นด้านดาดฟ้าสำหรับชมวิวค่ะ ตอนนี้เรือเราออกแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติฟยอร์ดแลนด์นะคะหรือ Fiordland National Park นะคะถือเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดของนิวซีแลนด์ครอบคลุมพื้นที่กว่า 12,000 ตารางกิโลเมตรและนับเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจาก UNESCO ด้วยนะคะเพราะว่าความเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็หลากหลายนี่แหละรวมถึงเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และพืชพันธุ์นานาชนิดทำให้ที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกค่ะจะบอกว่าความสมบูรณ์ของธรรมชาติและสัตว์ป่าที่นี่นะคะคือสมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อค่ะสำหรับกิจกรรมที่ดังระดับโลกของที่ Fjord National Park แห่งนี้นะคะก็คือ Milford Sound ค่ะ Milford Sound นะคะเป็นอ่าวทะเลแคบๆค่ะที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและหน้าผาสูงทอดยาวออกไปยังมหาสมุทรทัสแมนซีค่ะ จุดเด่นของ Milford Sound นะคะก็คือทิวทัศน์อันงดงามของเวิ้งอ่าวหรือฟยอร์ดนะคะที่เกิดจากธารน้ำแข็งที่ละลายก่อนจะไหลกัดเซาะไปตามหุบเขาโดยมี Mitre Peak นะคะเป็นหนึ่งในไฮไลท์จุดเด่นของยอดเขาแห่งนี้ก็คือมีลักษณะคล้ายสามเหลี่ยมยอดปลายแหลมตั้งตระหง่านอยู่ตรงเวิ้งอ่าวนี้นะคะเมื่อสะท้อนกับผืนน้ำก็จะเกิดเป็นทัศนียภาพที่สวยงามค่ะ บรรยากาศระหว่างแล่นเรือนะคะ ในระหว่างที่นั่งเรือนะคะ กัปตันเขาก็จะอธิบายจุดต่างๆนะคะ ซึ่งถือว่าในการล่องเรือ1ทริปนี้นะคะ ก็จะผ่านจุดสำคัญสำคัญทั้งน้ำตก ภูเขา หรือว่าสถานที่ที่มีสัตว์น้ำมารวมตัวกันอยู่นะคะ เขาก็จะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยค่ะ ระหว่างที่ล่องเรือนี้นะคะ ก็จะเห็นน้ำตกเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าโดยปกติก็จะมีน้ำแข็งเกาะอยู่บนยอดเขานะคะ แล้วในระหว่างช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ก็น้ำแข็งด้านบนภูเขาก็จะละลายค่ะ แล้วก็ไหลลงมาเป็นน้ำตกค่ะ ตอนนี้นะคะ กัปตันเรือเขาก็ดับเรือค่ะ เพราะว่าเขาสังเกตเห็นว่ากำลังมีฝูงโลมานะคะว่ายเข้ามาทางเรือของเราค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะเจอหรือเปล่า นี่ค่ะ เราเห็นโลมา2ตัวนะคะเมื่อกี้ และก็กำลังมาอีกค่ะ มีหลายตัวมากๆเลยนะคะ กำลังมาค่ะ นี่ไง น่ารักมากๆค่ะ กัปตันเรือที่นี่นะคะ เขาก็จะเข้าใจความเป็นธรรมชาติค่ะ หลังจากที่เขาเห็นฝูงโลมานะคะ เพียงแค่นิดเดียวค่ะ เขาก็ดับเรือเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เรือมันอยู่นิ่งที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราขับเรือต่อไปมันอาจจะกระทบกับโลมานะคะ ก็อาจจะได้เกิดอันตรายนะคะ ทางกัปตันเรือเขาก็เลยดับเครื่องยนต์ค่ะ แล้วก็ทำให้เรือนะคะลอยอยู่บริเวณแถวนั้นค่ะ ทำให้เราได้มีโอกาสเห็นโลมาอย่างใกล้ชิดเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะว่าเราจะเจอสัตว์หรือว่าเราจะเจอจุดน่าสนใจอะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้เราก็ล่องเรือนะคะ เพื่อออกไปยังบริเวณปากอ่าวที่มาบรรจบกันระหว่าง Milford Sound กับ Tasman Sea นะคะ ซึ่งถ้าสมมติเราได้เดินเรือไปใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นว่าน้ำมีสีที่แตกต่างกันนะคะ เสมือนน้ำจืดกับน้ำเค็มมาเจอกัน แต่ว่าด้วยความที่ Milford Sound นะคะ จริงๆแล้วด้านบนของน้ำในพื้นที่บริเวณนี้นะคะ คือน้ำจืดค่ะ ส่วนด้านล่างคือน้ำเค็มนะคะ ทำให้ข้างบนเนี้ยเป็นน้ำจืดแล้วไปเจอน้ำทะเลที่อยู่ด้านนอกคือ Tasman Sea นะคะ ทำให้เกิดสีของน้ำที่แตกต่างกันค่ะ นี่นะคะ Tasman Sea ถ้าเรามองไปไกลๆตอนนี้ก็คือ Tasman Sea ค่ะ ตอนนี้นะคะเรือได้หันกลับแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปถึงที่ปากอ่าวนะคะ ตอนนี้เรือก็เลี้ยวกลับค่ะ แล้วก็มาให้เราได้ชมวิวของหน้าผาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนขาออกไปเราก็จะเลาะทางซ้ายค่ะ พอเราไปถึงปากอ่าวเราก็จะยูเทิร์นค่ะ แล้วก็กลับมาเลาะอีกฝั่งหนึ่งให้เราได้เชยชมกันค่ะ เนื่องจากที่นี่นะคะ ด้านบนจะมีน้ำแข็งเกาะอยู่จำนวนมากนะคะ บนภูเขาทำให้ในแต่ละปีจะมีน้ำแข็งที่ละลายนะคะ มาเป็นน้ำเนี่ยไหลลงมาสู่ Milford Sound แห่งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ปกติจะมีแมวน้ำนะคะ มาตากแดด อาบแดด หรือว่ามานอนอยู่บริเวณนี้จำนวนมากค่ะ ตอนนี้ก็กัปตันเขาพยายามจะขับเรือบังคับเรือเรานะคะ ให้เข้าไปใกล้กับก้อนหินบริเวณโซนนี้ค่ะ เพื่อให้เราได้เชยชมแมวน้ำ เรามาดูกันนะคะว่าแมวน้ำอยู่ตรงไหน วันนี้โอกาสไม่ดีนะคะ วันนี้เราไม่ได้เจอกับแมวน้ำค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่แมวน้ำเขาไปออกหาอาหารนะคะ เขาก็เลยไม่ได้มาอาบแดดโชว์ตัวให้กับพวกเรานะคะ และนี่นะคะก็คือ Stirling Falls ค่ะ เป็นน้ำตกที่มีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ ตกลงมาจากความสูง 155 เมตร อยู่ระหว่างเขาช้างและเขาสิงโตนะคะ ซึ่งตรงนั้นค่ะเป็นหุบเขาระหว่างสองเขาที่อยู่ตรงนั้นพอดีค่ะ เราก็จะมีโอกาสได้เข้าไปใกล้ชิดน้ำตกแห่งนี้ ใกล้ชนิดที่เปียกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กัปตันเรือค่ะได้หันเรือนะคะ เข้าไปตรงๆกับน้ำตกแล้วค่ะ ถือว่าณเวลานี้นะคะก็คือไฮไลท์ของเรือทริปนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราขับเข้าไปในใกล้ๆน้ำตกนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้รับละอองฟยอดที่ไหลลงมานะคะ จะทำให้เราได้สัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าสังเกตนะคะ ตอนนี้กล้องของเราเริ่มเปียกแล้วค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่ากัปตันจะพาเข้าไปถึงน้ำตกชั้นไหนค่ะ ตอนนี้นะคะหวานก็เปียกไปหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ แล้วก็เราเปลี่ยนเป็นกล้อง GoPro เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวกล้องเปียกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่แค่ละอองฝนนะคะ เขาไม่ได้ขับเรือเข้าไปใต้น้ำตกจริงๆค่ะ ไปให้เราได้รับแค่ละอองน้ำตกเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นค่ะกัปตันเรือนะคะ ก็จะขับเรือพาเราไปบริเวณที่จัดแสดงธรรมชาติที่น่าทึ่งของที่นี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่แสดงความเหนือธรรมชาติของที่นี่นะคะ โดยที่เราจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยให้ความรู้กับเราค่ะ
Down, have a look in the cove, they sometimes splash around a bit, so it's a real deep pathway, right? And push the fish up onto shallow to eat them as well. So 30 meters deep, would have got down to 70 and then all the way to 300 meters. So yeah, real quite deep there. So yeah, if you did drop in
Milford Sound นะคะ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีฝนตกชุก ที่สุดในโลก
that's the dark water layer that sits on top, creating a lack of competition.
นะคะโดยมีฝนหรือ ว่า หิมะตกเฉลี่ยปีละ 700 เซนติเมตรนะคะ
And then we have the glacier feeding of these two waterfall, the river and the waterfall here, interesting
182 วัน ต่อปี ก็ เลยทำให้มีน้ำจืดปริมาณ
changes.
มหาศาลนะคะไหลลงมาตามไหล่
And that gives us this unique organism, black coral.
เขาสูง
Can anybody tell me something they notice about black coral?
ชัน ลงสู่ฟ ยอร์ดเบื้องล่างค่ะ ส่วนเนินเขาด้าน ข้างนะคะภูเขา
I heard it's white, yeah, that's right.
ผา
<laughs>
เนินเขานะคะ
So yeah, it's a
ที่เราเห็นอยู่
bit of a misnomer, the name black coral, because when it was originally
ก็จะมีป่า ที่หนาทึบค่ะ ทำให้ เวลาที่น้ำไหลลงมานะ
found, it was dead.
คะก็จะถูกกรอง
So it was either washed up on beaches, caught up in fishing nets, or pulled up on an anchor,
น้ำที่ไหลลงมา ก็จะสะอาด แล้วก็ยังเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิต
and what was left was the skeleton. So the skeleton is comprised of a substance known as chitin,
ใต้น้ำได้อีกด้วยค่ะ ฟยอร์ดค่ะเป็นที่ กำบังจากคลื่น
really similar to keratin that we have in our fingernails and our hair.
ลูกใหญ่ และคลื่นทะเล ส่งผลให้น้ำ
And these guys were really slow growing.
จืดค่ะ ไม่สามารถผสมกับน้ำ
They grow about 1 to 2 centimeters a year.
ทะเลที่มีความหนาแน่น
And basically to us just to make it as accessible to as many people as possible.
มากกว่าได้โดย ง่ายค่ะแต่ว่าสามารถไหล ผ่านผิวน้ำ ไปสู่ทะเลได้ค่ะ
So the building was fabricated.
และตอนนี้นะคะเราก็เดินบันไดลงมาด้านล่างนะคะ จริงๆ ณ ตอนนี้เราอยู่ที่ความลึกประมาณ 10 เมตรค่ะ แต่เราสามารถเห็นปะการังสีดำหรือว่า black coral ตรงนี้ได้แล้วค่ะ ปลาที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นปลาน้ำลึกค่ะ ซึ่งสาเหตุที่สัตว์ทะเลน้ำลึกนะคะ สามารถเกิดขึ้นตรงนี้ได้ก็เนื่องมาจากชั้นน้ำจืดที่อยู่ด้านบนค่ะ กรองแสงทำให้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนทะเลน้ำลึกเลยค่ะ การเกิดขึ้นของน้ำลึกนะคะ ปรากฏการณ์ที่น่าตกใจที่สุดใน Milford Sound ก็คือปรากฏการณ์น้ำลึก ปรากฏการณ์ทางทะเลที่หายากค่ะ เพราะว่าธรรมชาติได้สร้างเงื่อนไขพิเศษที่ทำให้สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลลึกและชีวิตพืชเจริญเติบโตได้ในระดับความลึกที่ตื้นกว่าปกติมากค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ